ช่วงประเทศไทยต้องไปต่อวันนี้นะครับเราจะมาดูงานของนักวิจัยไทยที่สามารถพัฒนาเครื่องสีข้าวชุมชนซึ่งมีประสิทธิภาพในการลดการหักของเมล็ดข้าวในกระบวนการสีได้ดีกว่าเดิมซึ่งก็จะทำให้มีปริมาณข้าวสารเมล็ดสมบูรณ์จำนวนมากส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาลนะครับที่พยายามส่งเสริมงานวิจัยให้เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาประเทศมากยิ่งขึ้นติดตามจากรายงานของคุณชุสนะตันตยานนท์ครับ
ข้าวเปลือกคุณภาพจากทุ่งนาของเกษตรกรในอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถูกเทลงเครื่องสีข้าวชุมชนสหกรณ์การเกษตรผักไห่เครื่องสีข้าวนวัตกรรมใหม่ที่พัฒนาขึ้นโดยฝีมือนักวิจัยไทยศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ ข้าวกว่า สามร้อย ตันต่อปีเป็นปริมาณข้าวที่เกษตรกรเอาไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับซึ่งเครื่องสีข้าวชุมชนตัวนี้จะมีส่วนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสีให้เกษตรกรได้ลดค่าใช้จ่ายและมีข้าวที่มีคุณภาพไว้บริโภคครับ เครื่องสีข้าวชุมชนนี้ต่างจากเครื่องสีข้าวชุมชนทั่วไปมีประสิทธิภาพสีข้าวจนได้เมล็ดข้าวที่สมบูรณ์สูงจากการปรับลูกยางกระเทาะเปลือกแบบใหม่ให้มีการสึกหรอสม่ำเสมอหน้ายางจึงเรียบสีข้าวคงที่ได้ตลอดเวลา เมื่อข้าวไหลผ่านสู่ชั้นตะแกรงร่อนได้เพิ่มเทคนิคพิเศษสามารถแยกส่วนเปลือกและเมล็ดข้าวออกจากกันได้โดยง่ายอีกทั้งยังสามารถปรับระดับการเอียงให้เหมาะสมกับข้าวแต่ละชนิดด้วย ข้าวกล้องที่ได้จะไหลผ่านมายังจุดขัดขาวซึ่งนักวิจัยได้ออกแบบระบบทางลมใหม่ลดการแตกหักของเมล็ดและลดการใช้พลังงานอีกด้วย
ในส่วนของเครื่อง นี้จะมีการพัฒนาออกเป็นชุดสองหัวขัดนะครับมีการออกแบบระบบทางลมนะครับ สำหรับดูดลำข้าวนะครับแล้วก็ช่วยในการพาความร้อนออกจากในระบบการขัดสีข้าวนะครับทำให้ข้าวที่เราขัดสีออกมาเนี่ยมีเมล็ดข้าวที่สวยนะครับเม็ดข้าวไม่แตกหัก
เครื่องสีข้าวชุมชนชิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งงานวิจัยที่รัฐบาลส่งเสริมการพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในชุมชนสู่อนาคตที่ดีกว่าจากประสิทธิภาพที่พัฒนาขึ้นด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้ข้าวที่ผ่านเครื่องสีข้าวชุมชนออกมาเป็นข้าวกล้องสมบูรณ์ถึงร้อยละเจ็ดสิบและเป็นข้าวสารขัดขาวคุณภาพถึงร้อยละหกสิบส่วนผลผลิตที่เหลือจากการบริโภคสามารถนำไปจำหน่ายสร้างรายได้มากขึ้น
ค่ะพอมีเครื่องสีนี้แล้วสามารถสีแล้วใช้งานได้จริง ก็ทำให้เกษตรกรหันมาปลูกข้าวแล้วเก็บข้าวไว้กินเองเยอะ เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ค่ะ แล้วก็มีสุขภาพอนามัยที่ดีตามมา
นวัตกรรมวิจัยไทยชิ้นนี้ภาคเอกชนสนใจนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ก้าวสู่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่จะสามารถเพิ่มมูลค่าได้อีกหลายเท่าตัวช่วยกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจเพื่อการไปต่อของประเทศไทย ชุสนะ ตตยานนท์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน